สินเชื่อ pay next extra อาชีพอิสระ เช่น พ่อค้าแม่ค้า และนักศึกษา สามารถสมัครได้หรือไม่ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ pay next extra กันสักหน่อยนะครับสำหรับอาชีพอิสระ เช่น พ่อค้าแม่ค้าและนักศึกษา ว่าเราสามารถสมัครได้หรือไม่ เรามาคลายข้อสงสัยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่านักศึกษาก็สามารถสมัครได้นะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องส่งเอกสาร ส่งแค่ statement รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ สำหรับคุณสมบัติผู้สมัครเบื้องต้นนะครับ 1. เป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. อายุระหว่าง 20 ปีถึง 60 ปี 3. มีรายได้ขั้นต่ำ 10,000 บาทขึ้นไป เอกสารประกอบการขอสินเชื่อ pay next extra นะครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง 2. เอกสารแสดงรายได้รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 4 เดือนล่าสุดสำหรับพนักงานบริษัทนะครับ และ 6 เดือนล่าสุดสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ค้า หรือว่านักศึกษานะครับ พูดง่ายๆว่าอาชีพอิสระก็สมัครได้นะครับ เพียงแต่เรามีสมุดบัญชีเงินฝาก statement ย้อนหลัง 6 เดือนเท่านั้นเอง สำหรับวิธีการสมัครก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่ 4 ขั้นตอนนะครับ 1. ให้เราเตรียมข้อมูล 3 อย่างนี้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชน อีเมล และเอกสารแสดงรายได้ให้พร้อมนะครับ เอกสารแสดงรายได้ในที่นี้ก็คือ statement ย้อนหลัง 6 เดือนสำหรับอาชีพอิสระนะครับสำหรับพนักงานบริษัทก็ใช้ statement แค่ย้อนหลัง 4 เดือนนะครับ และท่านต้องมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน และต้องดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ เพื่อเอาไว้สแกนจ่ายตามร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารของเราก็ได้นะครับ 2. ติดต่อร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ แจ้งพนักงานเพื่อสมัคร และยืนยันตัวตนกรอกข้อมูลต่างๆสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการก็มีอยู่มากมายนะครับ เช่นร้าน True 5G นะครับ เดี๋ยวตรงท้ายคลิปนะครับ จะมีรายชื่อร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับ ให้ท่านเลือกใช้บริการได้เลยนะครับ 3. อัปโหลดเอกสารแสดงรายได้ เมื่อได้รับ SMS อนุมัติเบื้องต้นนะครับ ให้กดลิงก์ใน SMS แล้วอัปโหลดเอกสารแสดงรายได้นะครับ หรือว่า Statement นะครับ 4. ซื้อสินค้าได้ทันทีนะครับ ให้ดาวน์โหลดแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท มาติดตั้งไว้ในโทรศัพท์ของท่านนะครับ เมื่อได้รับ SMS ยืนยันแล้ว ผ่อนสบายๆได้ทันทีนะครับ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินสดก็ได้นะครับ เพราะทางบริษัท Accent Nano นะครับได้เปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ ให้สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ เมื่อเราสมัครสินเชื่อ pay next extra เรียบร้อยแล้ว และได้รับการอนุมัติเสร็จแล้วนะครับ สินเชื่อ pay next extra จะอยู่ในแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท ของเรา เราสามารถไปผ่อนสินค้าตามร้านค้าที่เข้าร่วมรายการได้นะครับ เช่นร้าน True 5G และร้านอื่นๆอีกมากมายนะครับ สำหรับวิธีการใช้สินเชื่อตามร้านค้าต่างๆ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ 1. ให้เราไปร้านค้าที่เข้าร่วมรายการที่เราต้องการจะซื้อสินค้า จากนั้นให้เราเปิดแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท ขึ้นมานะครับ แล้วหาสินเชื่อที่ชื่อว่า pay next extra แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ 2. กดตรงที่สแกนจ่าย 3. เลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระ จากนั้นก็ให้เราทำรายการต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสำเร็จนะครับ สำหรับวิธีการถอนเงินสดออกมาจาก pay next extra ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. คลิกที่สินเชื่อที่ชื่อว่า pay next extra นะครับ 2. คลิกที่เบิกเงินสด 3. เลือกใส่จำนวนเงินสินเชื่อที่ต้องการตั้งแต่ 300 ขึ้นไปนะครับ แต่ไม่เกินจำนวนวงเงินที่เหลือนะครับ 4. เลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระ 5. อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วกดยืนยัน 6. รอรับและกรอกรหัส OTP ผ่านมือถือนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราต้องการจะถอนเงิน 7. เงินจะถูกโอนเข้าแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท ทันทีนะครับ จากนั้นให้เรากดโอนเงินจากแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท เข้าบัญชีธนาคารของเราได้เลยนะครับสำหรับวิธีการโอนเงินออกจากแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้ทำตามดังนี้นะครับ 1. เข้าเมนูโอนเงินและเลือกโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารและกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน 2. กดตกลง 3. ตรวจสอบและกดยืนยันการโอนเงิน 4. ใส่รหัสผ่าน 6 หลัก 5. ทำรายการโอนเงินสำเร็จนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการสมัครสินเชื่อ pay next extra ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่เราต้องทำตามขั้นตอนและเตรียมเอกสารให้พร้อมเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพจ Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ